สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน สวัสดีนะคะ ก็เชื่อว่าทุกคนมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าตลอดเวลานะคะรวมทั้งเช้าวันนี้นะคะเราจะตื่นเต้นเป็นพิเศษที่จะมานมัสการพระเจ้าร่วมกันนะคะขอเชิญพี่น้องลุกขึ้นยืนนะคะ มีหลายท่านที่รู้สึกว่าเพิ่งกลับเข้ามานะคะมีน้องหมิงมีหลายท่านให้เราได้ทักทายพี่น้องของเราที่อยู่ทางซ้ายแล้วก็ทางขวาดีไหมคะ หลายท่านเพิ่งจะกลับเข้ามานะคะ หลายท่านมีธุระหลายท่านเจ็บป่วยแล้วก็ได้มีโอกาสกลับมานมัสการพระเจ้าที่นี่อีกครั้งหนึ่งยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พระนิเวศของพระองค์นะคะ เราจะเริ่ม ด้วยพระคำของพระองค์ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าให้เราอ่านด้วยกันดีไหมคะ จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดจงสรรเสริญพระนามของพระเจ้าบรรดาผู้รับใช้ของพระเจ้าเอ๋ยจงถวายสรรเสริญท่านที่ยืนอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้า อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะคะ <laughs> ที่ในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้าของเราจงสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระเจ้าประเสริฐ จงร้องเพลงถวายพระนามของพระองค์เพราะพระองค์ทรงพระเมตตาเพราะพระเจ้าทรงเลือกยาโคบไว้สำหรับพระองค์เองเลือกอิสราเอลไว้เป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์เพราะข้าพเจ้าทราบว่าพระเจ้าใหญ่ยิ่งและองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราใหญ่ยิ่งกว่าพระอื่นทั้งสิ้นอาเมนอาเมนนะคะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเลือกเราทั้งหลายนะคะให้มาที่นี่เราขอสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเมตตาผู้ทรงใหญ่ยิ่งกว่าพระอื่นทั้งสิ้น ผู้ทรงเป็นความสว่างในชีวิตของเราทั้งหลาย ดุจความสว่างพระองค์เข้ามาในความมืดทรงเปิดดวงตา ให้ข้าเห็น ความงามที่ทำให้ใจข้า รักพระเยซู หวังจะได้อยู่กับพระองค์ให้เราเข้ามานมัสการ ข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชาพระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า องค์จอมรา ชาผู้ประทับในที่สูงยิ่งทรงพระสิริในสวรรค์ ลงมายังโลกที่ทรงสร้างด้วยหัวใจธรรมทรงยอมยากจนเพราะรักเรา ข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชา พระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า เราเข้ามานมัสการ นมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชา พระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า ไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขนไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขนไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บน ไม่มีวันที่เราจะรู้ ไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขน ข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชา พระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิต เราเข้ามานมัสการพระเจ้า ข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควร รับคำบูชาพระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์นมัสการนมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี้เราเอ่ยนมัสการพระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี้เราร้องเรียกพระเยซู พระเยซู เราน้อมรับพระองค์ ประกาศพระองค์เป็นราชา ทรงสถิตท่ามกลางเรา สถิตที่นี้ อยู่ท่ามกลางพวกเรา เรายกพระองค์นมัสการนมัสการ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี้เรายกเสียงนมัสการ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี้เราเชิญพระเยซู เชิญพระเยซูประทับที่นี้เรายกเสียงเชิญพระเยซูเชิญพระเยซูประทับที่นี้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์อยู่ท่ามกลางเราทั้งหลาย อาเมนอาเมนขอเชิญพี่น้องที่จะนั่งลงนะคะ อยากให้พี่น้องได้มีโอกาสที่จะใช้ช่วงเวลานี้อีกครั้งหนึ่ง ในการที่จะสงบจิตใจของเราลง ให้เราได้มีโอกาสที่จะใช้เวลาขอบพระคุณพระเจ้าเป็นการส่วนตัวนะคะ ให้เราได้มีโอกาสสารภาพความผิดบาปของเราต่อพระองค์ผู้ทรงอภัยบาปทั้งสิ้น ให้เราได้อธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงเงี่ยพระกันตอบข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงสงวนชีวิตข้าพระองค์ไว้ เพราะข้าพระองค์เป็นธรรมิกชน ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงช่วยผู้รับใช้ของพระองค์ ผู้วางใจในพระองค์ ขอทรงพระกรุณาคุณต่อข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์วันยังค่ำ ขอทรงให้จิตใจผู้รับใช้ของพระองค์ได้ ชื่นชมยินดี เพราะพระองค์ทรงประเสริฐ ทรงพร้อมที่จะประทานอภัย พระองค์ทรงอุดมด้วยความรักมั่นคงต่อบรรดาผู้ที่ร้องทูลต่อพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงฟังคำทูล อธิษฐานของข้าพระองค์ ในวันลำบากของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ เพราะข้าพระองค์รู้ว่า พระองค์จะทรงตอบข้าพระองค์ พระบิดา โปรดทรงเมตตา ข้ามาเฝ้า ในพระนิเวศ ทำใจลง จำเพาะพระพักตร์ ขององค์พระเจ้า ด้วยวางใจ องค์ทรงฤทธิ์ ด้วยสิ้นสุดใจ ในชีวิต พระทรงฟัง ใน ยาม ยากลำบากข้าเชื่อเหลือเกิน ข้าเชื่อ ในพระเจ้า ข้าเชื่อ วางใจ ทุกสิ่ง เป็นได้ โดยพระนามเกรียงไกร ข้าเชื่อในพระเจ้า ผู้ทรงฤทธิ์ สรรเสริญพระเจ้า ยิ่งใหญ่ โอ้พระบิดาโปรดทรงเมตตา พระบิดาโปรดทรงเมตตา ข้ามาเฝ้า ในพระนิเวศ
ถ่อมใจลง จำเพาะพระพักตร์ ขององค์พระเจ้า ด้วยวางใจ องค์ทรงฤทธิ์ด้วยสิ้นสุดใจ ในชีวิตพระทรงฟัง ใน ยามยากลำบา
เพราะเราเชื่อพระเจ้า
ก ข้าเชื่อในพระเจ้า ข้าเชื่อวางใจ ทุกสิ่ง เป็นได้ โดยพระนามเกรียงไกร ข้าเชื่อในพระเจ้า ผู้ทรงฤทธิ์ สรรเสริญพระเจ้า ยิ่งใหญ่
ให้เราบอกว่าเราเชื่อในพระเจ้าของเรา
ข้าเชื่อในพระเจ้า ข้าเชื่อวางใจ ทุกสิ่ง เป็นได้ โดยพระนามเกรียงไกร ข้าเชื่อในพระเจ้า ผู้ทรงฤทธิ์ สรรเสริญพระเจ้า ยิ่งใหญ่
สรรเสริญ
สรรเสริญพระเจ้า ยิ่งใหญ่
ให้เรายกเสียงสรรเสริญพระเจ้า
สรรเสริญพระเจ้า ยิ่งใหญ่
ใช่แล้วพระเจ้าของเรา ข้าพระองค์ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ อาเมนอาเมนขอเชิญพี่น้องที่จะลุกขึ้นยืนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เช้าวันนี้นะคะเราจะฝากความหวังของเรา ฝากความกังวลใจทุกความกังวลนะคะ ฝากความกลัว ฝากความเจ็บป่วยฝ่ายกาย ฝากทุกสิ่งทุกอย่างมอบให้กับพระองค์ทรงดูแล ข้าแต่พระองค์เจ้าในบรรดาพระไม่มีผู้ใดเหมือนพระองค์ ไม่มีกิจการใดๆเหมือนพระราชกิจของพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า บรรดาประชาชาติที่พระองค์ทรงสร้างนั้น จะมากราบลงต่อพระองค์ จะเทิดทูนพระนามของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงใหญ่ยิ่งและทรงกระทำการอัศจรรย์ พระองค์แต่องค์เดียวเท่านั้น ทรงเป็นพระเจ้า เมน เราจะพึ่งพาพระองค์
เรา พึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็น ทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ เรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเรา
ให้เรานมัสการพระองค์
เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระ
เราจะพึ่งพาพระเจ้าตลอดไป
องค์ เรา พึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็น ทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ เรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเรา เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระ
เรานมัสการ
เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระ
พระองค์เป็นพระเจ้าของเรา
พระองค์เป็นพระเจ้า ของข้า จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการเห็นฤทธานุภาพและพระสิริพระอ
ให้เราสรรเสริญ
งค์ ข้าจะสร รเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ และชูมือ ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน
พระองค์เป็นพระเจ้าของเรา
พระองค์เป็นพระเจ้า ของข้า ฮาเลลูยา จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการเห็นฤทธานุภาพและพระสิริพระองค์สรรเสริญข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืนสรรเสริญ ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน
เพราะความรักของพระองค์
เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต
เพราะความรัก
เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต
เพราะความรักของพระองค์
เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต จะสรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ฮาเลลูยา ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน
พระองค์ทรงสมควร
พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรร
ให้เราบอกว่าพระองค์ทรงสมควร
พระองค์ทรงสมควรที่จะรับ การสรรเสริญพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ
เพราะพระองค์
เพราะพระองค์สมควรที่จะรับการสรรเสริ
พระองค์ทรงสมควรจริงๆ
ญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ
โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ขอบพระคุณสำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ขอบพระคุณสำหรับความดีงามของพระองค์ในชีวิตของเราทั้งหลายพระองค์เป็นเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่ข้าพระองค์จะสรรเสริญตลอดชีวิตของข้าพระองค์ขอฤทธานุภาพขอพระสิริของพระองค์จะอยู่ท่ามกลางสถานนมัสการของพระองค์ทั่วทุกแห่งในโลกใบนี้พระบิดาเจ้าเราขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าทั้งสิ้นในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนขอเชิญพี่น้องที่จะนั่งลงนะคะ